ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านนะครับเนาะ วันนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะสิพามาใส่กับครับ อันนี้เป็นเอ่อ เป็นกับฝาพาเนาะครับเนาะฝาพาเฮ็ดจาก เอ่อเหล็กกังห่มเนาะครับ มื้อนี้ใส่สามหลังครับแต่ใส่ไปแล้วครับหลังหนึ่งเนาะครับเนาะ เลิกค่ำครับ เดี๋ยวสิพาใส่ครับเนาะ คือใส่เอ่อ ใส่ กับฝาพาเนาะครับเนาะผมสิใส่ไว้หม้องกลางแล้วก็เอาห้ำหยอดไว้สองข้างเนาะครับเนาะ กับไม้ก็คือข้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับ ข้างบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะมีป่าหญ้าเนาะครับหนูก็ มีอยู่ครับ แต่ก็ห้อยก็หลายอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาลุ้นมาชมกันยามเช้าเนาะครับเนาะตอนนี้ก็สิค่ำแล้วก็สิใส่ไปก่อนครับ วันนี้ผมสิใส่สองหลังเนาะครับเนาะ ยามเช้าว่า กับฝา ฝาพาเอ่อจากเหล็กกลางห่มเนาะครับเนาะมาสิหมานบ่เนาะครับ ครับตามชมตามลุ้นนำกันครับ ครับก็สวัสดียามเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เช้านี้ก็สิพามายามกลับครับ ครับฝ่าพา ครับฝ่าพาเนาะครับที่มาใส่ไว้หมู่บ้าน สามหลังครับ กับ ไม้นี่นะครับไม้ป่าหญ้าเนาะครับเนาะ นี่นะครับไม้ ไม้ป่าหญ้าครับป่าหญ้า ข้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับ วันนี้ผมใส่ไว้สองหลังเนาะครับ แต่ห้อยงามๆอยู่ครับเมื่อวานบ่ได้ถ่ายห้อยให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งหลังแรกนำกันเลยครับ ครับก็อันนี้ก็สิกู้กู้ไปเลยเนาะครับเนาะ เอาไว้ถ้าไปใส่อ่าอีกหม้องหนึ่งเนาะครับหม้องนี้เก็บไว้ก่อนเนาะครับ คันมันบ่ถูกหรือ ถูกหรือบ่ถูกจั่งใดก็ช่างเนาะครับเนาะก็สิเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหลังเราสิเอาเหยื่อมาอ่อยไว้แล้วก็เอากลับมาใส่ครับ ครับตามชมตามเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งหลังแรกนำกันเนาะครับเนาะใส่ไปสามหลังครับ อู้เข้าทางใดดีเนาะครับ นี่นะครับอู้ยเบิ่งทางครับ นี่ครับอู้ นี่ครับท่านผู้ชม เบิ่งสีมันนะครับ งามเกินครับนี่ นี่ครับ ยังอยู่บ่นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ทางงามเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งอาการก่อนนะครับเนาะคันว่ามีห้อยกินก็ สิใส่ไว้ครับ อืม นี่นะครับเนาะ บ่มีห้อยกินครับ กับเหล็กกับเหล็ก พอมีห้อยกินครับ ครับกสิกู้ออกไปเลยเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาเหยื่อมาอ่อยไว้ครับ เอาเหยื่อมาอ่อยไว้ก็สิอ่า ก็ว่าเขาเขากินเขาก็สิเอากลับมาใส่ใหม่เนาะครับเนาะ ครับนี่คันว่าถือก็คืออยู่เลยครับ ครับตามชมหลังที่สองนำกันครับหลังแรกบ่กินนะครับเนาะ หลังที่สองมีอาการครับท่านผู้ชม ครับไปลุ้นนำกันนะครับ เออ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  นี่นะครับหอยกินนะครับเนาะอืม สวยมากครับ อ้าว หลังที่สองมีตัวครับอือหือ ใหญ่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเขาคอเลยเนาะครับเนาะ เขาคอเลยครับ ถ้าถือกลับนี่รอดยากครับ ครับ นี่นะครับหลังที่สองครับมันมานครับแต้มหนึ่งนะครับเนาะ ก็เป็นการช่วงหนูช่วงนี้ก็ยังมันอยู่นะครับ ฝนก็บ่ตกใส่พอเถื่อ ครับเดี๋ยว ไปตามชม หลังที่สามนำกันครับใส่ไว้สามหลังเนาะครับบ่ฮู้ว่าสิถืออีกบ่นะครับ ก็น่าสิเหลือหลายโตอยู่ครับเดี๋ยวเอาเหยื่อมาอ้อยไว้ก่อนครับ ให้เขาเขากินให้เขาหูจักก่อนนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวค่อยมาใส่มา มาใส่กันเนาะครับเนาะ ครับตามชมหลังที่สามนำกันครับครับกระเบื้องหลังที่สามนำกันเนาะครับเนาะ โอ้ ที่สามหนีแล้วบ่หนูตัวนี้ บ่ถือครับ เออเนาะ โอ้ นี่มันกินอ่อยอยู่เลยครับ นี่ครับ หลังที่สามยังกินอ้อยอยู่เลยยังอยู่ครับยังอยู่ บอกกินรำบอกกินรำ หลังที่สามอยู่อยู่ครับแต่บ่เข้าห้ำเลย เออครับ กินอ้อยเสยครับ แต่ว่าบ่กินห้ำนะครับเนาะ นี่ครับ ครับใส่ไว้บางนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวกินจนได้ละครับ หลังนี้ผมบ่กูเด้อครับเด้อหลังนี้ผมบ่กูครับ ครับหลังนี้ผมก็สิบ่กูเนาะครับเนาะเพราะว่าเห็นห้อยกินต้นอ้อยอยู่ครับ มันต้องกินจนได้ละครับ <laughs> ครับสรุปมื้อนี้เอ่อมายามยามเช้าเนาะครับเนาะเมื่อคืนว่าสิมาครับบ่ได้มาครับ เมื่อยครับเตะบอลเมื่อยครับ ก็ เบิ่งสามหลังแล้วแล้วเนาะครับเนาะเบิ่งสามหลังแล้วบ่ถือครับ ได้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ ก็โตสวยๆอยู่ครับผลงานตัวเดียวครับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับว่าสิไปหาอยู่หากินบ่อนใดเนาะครับ หากินแบบง่ายๆแหละครับใส่ สามหลังสี่หลังแล้วแต่นะครับเนาะบ่ต้องใส่หลาย เอาแค่พอได้กินครับ ครับไว้พบกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเลยครับครับสวัสดีครับผมไว้พบกันคลิปหน้าครับ